ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
Headshot. รับทราบ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ รับทราบ
ข้าศึกร่วงหนึ่ง
ขว้างระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เสียเพื่อน
ขว้างระเบิดไปแล้ว คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณ